ไค ฮาแวร์ตซ์ นักเตะใหม่ของไอ้ปืนใหญ่ อาร์เซนอล นั่งแท่นได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในสโมสรแล้ว หลังจากเพิ่งย้ายจากเชลซีเมื่อไม่นานมานี้ ไค ฮาแวร์ตซ์ ศูนย์หน้าตัวใหม่ของอาร์เซนอล สโมสรชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ติดอันดับนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในสโมสรแล้ว หลังเจ้าตัวเพิ่งย้ายมาจากเชลซี คู่แข่งร่วมเมืองของอาร์เซนอลในกรุงลอนดอน การย้ายมาของไค ฮาแวร์ตซ์ไปยังอาร์เซนอลด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ และการได้รับค่าแรงปีละ ยี่สิบ ล้านยูโร หรือสัปดาห์ละประมาณ สามแสนสามหมื่น ปอนด์ แน่นอนนั้นเป็นการลงทุนที่เห็นได้ชัดสำหรับทีม ปืนใหญ่ ฮาแวร์ตซ์เป็นนักเตะที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก และเขายังมีประสบการณ์การแข่งขันในลีกพรีเมียร์ลีกที่เป็นลีกสูงสุดของอังกฤษ ดังนั้นค่าจ้างสูงที่เขาได้รับนั้นสะท้อนถึงความคาดหวังของอาร์เซนอลให้เขาสามารถช่วยสร้างผลสำเร็จให้กับทีมได้ สำหรับนักเตะของเดอะกันเนอร์ก่อนหน้านี้ที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดได้แก่ บูกาโยซาก้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ โทมัสปาเต สองแสน ปอนด์ และกาเบรียลเชซุส สองแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์ ทั้งนี้คาดว่าฮาแวร์ตซ์อาจจะรั้งอันดับไว้ได้ไม่นาน ถ้าหากสโมสรเซ็นสัญญากับเดแคลนไรท์กองกลางของขุนค้อน เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาร่วมทัพ